ไม่ทำไมตอนนั้นหนูถึงนอนแค่หนึ่งชั่วโมง ตอนนั้นติดเกมมากเลยเว้ย เล่นจนถึงหกโมงแล้วก็นอนตื่นมาเจ็ดโมงเล่นต่อ
หมายถึงเล่นเกม <laughs> จะไปไงเนี่ยมึงก็ถือสิ โอ้ยเพิ่มนะ
อุ้ยพี่กล้องสั่นเนาะ
โอ้ย ก็จะเพิ่มนะ ว้าวแล้วเราจะมาเล่นอะไรรู้สึกว่าตรงนี้มันโล่งขึ้นเยอะเลยนะ
ก็มันไม่ใช่วันหยุดไงพี่
ฮะ
มันไม่ใช่วันหยุด
มันไม่ใช่วันหยุดแต่มันเป็นวันหยุด
จริงเหรอ
อืมสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีผมไมเมดเน็ตนะครับว้าวสุดยอดไปเลยมันไม่กัดมิกมันไม่กัด มันไม่กัดไม่ต้องห่วงมันไม่กัดหรอก วูกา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  วูกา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  วู วูกา วูกา วูกา
เพราะมันเห่าแล้วถอยนะ
เออวูกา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 
ได้แต่กล้องใหม่แล้วพี่ถือกล้องนิ่งมากเลยดูดิ
นิ่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่
ขนาดนั้นเลยเหรอ อ้า อยู่นะ ฉันเองบลู ปิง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 บลูบลูวายบลูบลูบลู ดูให้ดิคนดูกระทืบไลค์ถึงหนึ่งแสนไม่ไม่กูมียอดทำไม่ถึงด้วยดีกว่าช่างแม่งแล้วกัน ว้า กูคือออไม้
ไม่ไม่ไม่
กูเป็นออไม้
ไม่ไม่ไม่
เออ
ไม่ไม่ออก
เออกูเป็นออปุ่น
ตาย
ไม่เห็นจะมีเสียงนกเลยนะผมทำเสียงนกให้ไหม จิบจิบ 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 แว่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  อะไรมองอะไรกูมิก
เดียว